My name is โอ้สร้อยคอมิตรภาพ สวยเลย Luxury มีสร้อยคอใส่ My name is Annie. I have a butterfly wing. ไม่จะไปแล้วนะทุกคน ฉันง่วงมาก ฉันต้องรีบไปอาบน้ำแล้วมาทำงาน เอาเพลงนี้ออกจากหัวด้วย My name is Move Move พี่บุ้มขอบคุณนะคะ ไว้มีโอกาสมาคุยกันใหม่นะโอเคเปล่า Maybe later I want to watch your live right now because it's take a week before you will live again. <laughs> Yes, so I'm so sorry because in last week I so busy, a little bit busy. So next year I will live often, okay? <laughs> I'm sorry, guys. I want to live every day นะ If I can. <laughs> I want to live every day because I miss you guys all. ขอให้พี่มายเจอแต่ good night และพบเจอแต่วันที่ good day นะครับ สาธุ อยากให้มาอยู่มาบ่อยๆ หายเครียดดีสดใสอะ ได้เลยจะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆนะคะ พี่สวัสดีค่ะ I love Mimi Nini. Me too. My name is Danny. I have a butterfly wing. If you all find something for listening in this night, you can listen Midnight from Myu. Yes, actually, in every online streaming. In my first EP album called Insomnia. If you have an insomnia, if you be an insomnia, you should listen my song. คิดถึงจ้า คิดถึงเหมือนกันจ้า อรุณสวัสดิ์ from Donkey อยู่ญี่ปุ่นเหรอ It's okay if you can't live, if you're tired, you must get enough rest, my you. Thank you so much, Grace. You are so kindness for me. I will sleep more.
I work hard. I work so hard this week and next week too. สวัสดีค่ะต้าแมวส้มเดี๋ยวมิวจะไปแล้วนะ แวบมาแป๊บเดียว เห็นนินเคยเล่าว่าพี่มายมาจับมือ ใช่แล้วแวะไปให้กำลังใจน้องมาค่ะ เพราะว่าน้องอุดหนุนเสื้อคอลเลกชันใหม่ของหนู แป๊บแป๊บ grad ไป3รุ่นละ จริง <gasps> พี่บูมขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุด You guys can listen my EP album in someday in all streaming platform. Yes, thank you, Miss Naris. <laughs> เป็นเลขาคิมของหนู My name is Annie. พี่พีคไปงานจับมือมาใช่ไหม สนุกไหมวันนี้ ให้ค่าขนม น่ารักที่สุดเลย มีตังกินข้าววันพรุ่งนี้ละ พี่พีคเพิ่งถึงบ้านแน่นอน พี่เบียร์สวัสดีค่ะ พี่เบียร์หนูใกล้จะไปแล้วนะ My name is Annie. น้องมีร้องไห้ตาเปียก เป็นแซนตี้เปียกๆใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับมาโย อะไรอ่ะ พี่เบียร์แวะมาไม่มีของติดไม้ติดมือมาฝากหนูเลยเหรอ I'm so sad นะ พี่ชัปเปอร์สวัสดีครับ นี่ฉันจะไปแล้วนะแม่ พี่พีคลูกจะไปแล้วนะ คิดถึงงานจับมือมาอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวจัดให้เอาไหม <laughs> จะไปแล้วนี่เติมทันไหม ทัน เดี๋ยวรอ แบตเหลือ 6%เดี๋ยวรอ จัดมา อุ๊ย <gasps> พี่พีขอบคุณนะ คิดถึงเขาให้จับมือเหรอ ได้ จับแก้มไหมทำงานเหนื่อยก็ต้องพักเยอะๆ ถูกต้อง My name is Mayu. I have อะไรดี I have อะไรดีวะ Mayu have อะไรดีวะทุกคน อุ้ย thanks for following me. อายาพี่เบียร์ขอบคุณค่ะ เครื่องหมายแห่งความรัก น่ารักที่สุด พรุ่งนี้มีงานไหมจ๊ะ นี่ปีใหม่แล้วนะ พรุ่งนี้มีงานจ้ะ พรุ่งนี้ต้องไปทำงานจ้ะ มกราคมเดี๋ยวได้เจอกันเยอะมาก ก็รีบมาเจอหน่อยนะ My name is Mayu. I have a lure and croissant. I have a lure and croissant.
เคยย้อมผมทำสีไหมครับ เคยครับ จริงๆแล้วนี่คือผมที่ผ่านการย้อมมาแล้ว 85 สีนะคะ ปัจจุบัน ก็เป็นผมสีดำล้วนนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ พี่บูมทำไม ปิดหน้าทำไม มีสีอะไรบ้าง สีแรกที่ทำคือ สีน้ำตาล แล้วก็เปลี่ยนมาย้อมดำ ดำไฮไลท์สีทอง แล้วก็เปลี่ยนไปย้อมไฮไลท์สีม่วง ไฮไลท์สีน้ำเงิน ไฮไลท์สีแดง ไฮไลท์สีส้ม มันจะมีช่วงแบบผมดำแดงอะยูเรื่องยูนาบีอะทุกคน ใช่ หนูเคยแล้วก็หลังจากนั้นหนูก็เปลี่ยนสีทั้งหัวเลยเป็นสีส้มนะคะ เป็นสีแบบน้ำตาลส้มแบบ copper copper ใช่ไหม แล้วก็ตอนนั้นชอบมาก แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีทอง ทองเลยทั้งหัว ตอนแรกทำเป็นดำสลับทอง เพราะว่ากลัวทำสีทองเราไม่เข้าทำดำสลับทองไปแบบ เป็นแบบสีแบบบาลายาจใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีทองล้วน แล้วก็กลับมาย้อมดำน้ำตาล แล้วก็ทำติดเป็นแบบ hairpiece เอ้ย ไปต่อผมไฮไลท์แทน เออทำหลายสีมากทุกคนผมพังอะแต่ไฮไลท์สีแดงแบบเลิศรู้จักภูมิแอตลาสไหมครับ รู้จักครับผม นั่นแหละทำผมจนแบบผมแหกแล้วทุกคน มายูพี่เจสวัสดีค่ะ Mayu, do you remember in IG someone story you post and said, "So beautiful, baby Mayu, that's me." Oh, okay. I remember you. Thanks for tag the story IG. Please support us forever นะ ทุกคนสามารถไปดูสีผมน้องมายูได้ที่แอปรุงถูก พี่มินไนท์สวัสดีค่ะ วันนี้ดาราสาวหน้าสดและดาราสาวเพิ่งเช็ดหน้าเมื่อกี้ เพิ่งเช็ดหน้าเมื่อกี้เลย You have a girlfriend or boyfriend? Nah, I don't have any girlfriend or boyfriend. So I just only have like my close sister. My close pretty sister. And I'm into her so much. พี่เจขอบคุณสำหรับใจส้มค่ะ เนงเกสกะขอบคุณค่ะสวัสดีน้องมาอยู่คนสวย สวัสดีค่ะ นึกว่าคนญี่ปุ่น น้องแชมพูเล่น MV น่ารักดีจริงเหรอยังไม่ได้ดูเลยอะชอบตอนหน้ามาสีเหลืองแล้วปลายผมสีน้ำเงิน เออ ตอนนั้นฉันแบบบ้าบอมากทำเองช่วงโควิดค่ะทุกคน My you only have mommy and daddy. <laughs> I have a lot of mommy. Mommy. น้องมีนเปิดตัวแฟนแล้ว มีนไหน มีหลายมีน <laughs> Do you have sister? Yes, I have a younger sister. She's my siblings. มีซีเจมจริงเหรอ จริงเหรอ ไหนอะส่งให้หน่อย ส่งให้ดูหน่อยได้ไหม ลาติน่ามามี Yes, please come to be my mommy. <laughs> ได้เลยพี่นาริส Okay, I gotta go, guys, because my battery is so low. I have only 5% right now, so I gotta go. Please sleep tight, everybody. ทุกคนหนูต้องไปแล้วนะคะ แบตจะหมดแล้วจริงๆ แบตไม่หมดไม่ใช่มาอยู่จริงๆแล้วก็จะรีบไปอาบน้ำนะคะแล้วจะมาเคลียร์งาน เพราะว่าพรุ่งนี้ดิฉันไปถ่ายงานนะคะ จะเช้าเลยไม่เช้ามากแต่ไกลพรุ่งนี้ขับรถ100โลอีกแล้วทุกคนขอกำลังใจหน่อยได้ไหม Please give me some. Please give me some กำลังใจ ช่วงนี้รถน้อยอย่าขับเร็วนะลูก โอเค ได้เลย Get enough rest, okay? Okay, baby. Bye. ขอบคุณนะพี่นาริตนอนเผื่อด้วยนะคะ มีแม่ทั่วโลกมากไม่ขนาดนั้น แต่อยากมีแม่เยอะๆนะ รับสมัครแม่เพิ่มนะคะ พี่นินนิฟขอบคุณค่ะ Thank you นินนิฟ Wow, your gift is so cute. Goodbye, Juna. Sleep well too. อุ้ยสวัสดีค่ะ น้องเกล น้องเกลหรือแม่กบเนี่ย น้องเกลหรือเปล่า คิดถึงเหมือนกัน แต่พี่ไมค์จะไปแล้ว พรุ่งนี้พี่ไมค์ถ่ายงาน คิดถึงเกล Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ อ๋อ แม่กบ แม่กบค่ะ Happy Birthday น้องเกลย้อนหลังนะคะ โตขึ้นอีกปีแล้ว ขอให้น้องเต้นเก่งแบบนี้ตลอดไปเลย แล้วก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสไปเรียนเต้นด้วย รอก่อน รอพี่ไมค์ก่อน ธันวาคมพี่ไมค์เดือดมากนะคะ ไม่ได้เข้าไปเรียนเลย โตเป็นสาวแล้วแน่เลย กลับไปเจออีกทีนึงอะแม่กบรู้ไหมบีเบเตอร์มาแบบมาดูไลฟ์หนูบ่อยมากเลย Hello, do you know English? Yes, I can speak a little bit of English. Goodbye, goodbye ค่ะทุกคน bye bye นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ต้องตื่นเช้า เจอกันนะคะทุกคน เจอกันไลฟ์หน้านะ มาบ่อยๆนะ ได้เลยจะพยายามนะคะ ใช่พลอยพี่แวบมาเพราะแบตเหลือ 3%แล้วตอนนี้ ไม่ทันแล้ว โอเค bye bye คาโอริคารีคารี right? <laughs> ไปแล้วนะ I gotta go, guys. See ya next live because I have to sleep early and my battery is too low right now. ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ Thank you for all gift today. Bye, guys. Have a sweet dream. Bye.